สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็หลายๆท่านก็สงสัยนะครับว่า ผมอะคือคนในคลิปไหมนะครับ เป็นคนที่เป็น โฆษณาแชมพูนั่นไหมนะครับ เนี่ยครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับเพื่อนๆเนี่ยดู อ่าเปรียบเทียบกับหัวก็ได้นะครับ เปรียบเทียบกับหัวเดิมนะครับ นะ หลายๆคนสงสัยนะครับว่าผมใช่ไหมนะครับ จริงๆก็คือผมเองนั่นแหละครับนี่ ยังไงก็เพื่อนๆที่สงสัยก็วันนี้ก็มาตอบให้แล้วนะครับว่าใช่ไหมนะครับ คือ หลายๆคนบอกไม่มั่นใจว่าแชมพูสมุนไพรมันใช้ได้ผลไหม นะครับ แต่ผมบอกว่าสำหรับผมนะฮะคือมันใช้ได้ผลนะครับ มันใช้ได้ผลมัน จะบอกยังไงอ่ะผม ใช้เองลองเองเนี่ยมันได้ผลแล้วก็ต้องทำขายนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้ผลก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าผมไม่ได้ใช้เองผมไม่ขายนะครับ ผมไม่ขายเลยนะครับ ผมไม่เอาเลยนะครับ ผมหลอกใครไม่เป็นนะครับ ก็อันนี้ก็เลยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นั่นแหละครับ เลยอยากให้ได้ดูว่าเนี่ยคือของจริงนะครับ มันไม่ใช่แบบไม่รู้ว่าจะโกหกยังไง เพื่อนเราบอกว่าโกหกหรือเปล่ามันโกหกได้เหรอครับ โกหกไหม นี่แหละอ่ะดูให้ ยันหลังเลยนั่น ครับ ก็ไว้ใจได้ครับผมแชมพูสมุนไพรสูตรคุณยายนะครับ สูตรโบราณนะครับ ก็สระทุกทุกวันนะฮะหมักไว้นะเช้าเย็นเนี่ยหมักไว้เลยนะครับ สักห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่เพื่อนมีเวลานะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีเวลาก็อันนั้นก็ว่าอีกทีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนมีเวลาก็เพื่อนๆก็หมักไว้นะครับ ห้าห้าทีสิบนาทีนะครับ มันจะช่วยเดือนแรกเนี่ย มันจะช่วยล้างสารเคมีแล้วก็บำรุงรากผมของเรานะครับ พอเดือนที่สองที่สามขึ้นไป มันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น ผมก็จะมีเริ่มงอกมากขึ้นนะครับ นะครับ สมุนไพรสิบเจ็ดชนิดครับเพื่อนๆ เยอะมากในแชมพูตัวนี้นะครับ แชมพูตัวนี้เน้นผมเกิดใหม่นะครับ ไม่ได้เน้นแบบ เงางามอะไรหรือมันวาวอะไรนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ใช้พวก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือน้ำมันมะกอกอะไรนะครับ ก็จะใช้แค่แบบทำยังไงให้มันขึ้นแค่นั้นเองเนี่ย ดึงเลย ก็ไม่มีใครกล้าดึงเล่นนะฮะ กลัวมันร่วงมันขาดนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้า ไม่เชื่อยังไงก็โทรเข้ามาทักทักเข้ามานะครับ ทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวเปิดกล้องคุยกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ